ป๊าดพี่น้องเบิ่ง โอ้ยจะตายตายตาย เบิ่งเห็บหมัดค่ะ โอ้ยแต่ละโตค่ะพี่น้องเบิ่งหมาจร เขาเอามาทิ้ง เบิ่งเบิ่งค่ะ โอ้ยตายตายตายอยู่กันจังไดลูก อืม เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้โห ลูก มันตาลุตนแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ สิพาไปเที่ยวป่าอีกแล้ว ชีวิตบ่ค่อยได้ถ่ายคนอื่นปานใดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าก็เวลาให้คนอื่นเข้ากล้องนำก็เกรงใจเขาเนาะอันนี้เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงดังแน่เด้อค่ะ เสียงลมพาไปป่าค่ะพี่น้อง คือมื้อก่อนน่ะ เอาขยะไปทิ้ง ไปพ้อหมาจรหมาจรตัวน้อยๆแบบเหมือนเหมือนจะเพิ่งคลอดได้ประมาณบ่ทันถึงเดือนดอกค่ะ แต่ว่าบ่เห็นแม่มันมีแต่ลูกก็แสดงว่าเขาเอามาทิ้งอะค่ะ ขับช้าๆหน่อย ก็แสดงว่าเขาเอามาทิ้งเนาะเอาแต่ลูกมาทิ้ง หกตัว บ่ฮู้ว่ายังสิอยู่หม้องเก่าบ่เด้อค่ะ แต่น่าสงสารแต่ก็ก็เหมือนว่ามีมีคนเอาอาหารเอาหยังมาให้เรื่อยๆอยู่ค่ะ เห็นร่องรอยอยู่ มันก็น่าสงสารเนาะ ทุกโตก็อ้วนดีก็แสดงว่ายังได้กินอาหารอยู่ค่ะ นี่ก็ค่ำแล้วพี่น้อง อยู่ป่าบ่อขยะค่ะ ยังสิอยู่บ่น้อ เอ้า คือเงียบแท้ล่ะค่ะ หรือว่าเขาตื่นเสียงรถ ฮะอุ๊ยอุ๊ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยอุ๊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 ย อยู่กันกี่ตัวคะฮะ โอ้ยอยู่กันกี่ตัวคะ อืมอุ๊ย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  มีแต่ตัวอ้วนเลย แสดงว่า ไม่ได้ อดอาหาร ฮะ เออ มีคนเอาของมาให้กินอยู่ เอ้าเหลือห้าตัว คือเหลือห้าตัวลูก ฮะ ไปไสอีกตัวหนึ่ง หรือว่ามีคนเอาไปเลี้ยง ใช่ไหม อยู่นี่ก็บ่มี ก็ ขอให้มีคนเอาไปเลี้ยงเนาะค่ะ อืม เบิ่งว่า ไอ้ตัวยาวๆคงไม่มากินนะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เนี่ยอยู่นี่บ่ยอมไปไส โอ้ย เป็นตาเหลือโตน อ้วนทุกโตค่ะ แสดงว่าบ่อดดอกนี่ อืม อืมอืม อืม แล้วก็มีอีกฝั่งอยู่ฝั่งพู้นทางบ่อขยะทางพู้นค่ะ อีกหกตัวที่เคยไปถ่ายตั้งแต่น้องน้อยๆรุ่นนี้ล่ะค่ะ แต่ตอนนั้นมันเป็นหน้าฝนเนาะก็ยังรอดทุกมื้อนี้ใหญ่แล้วค่ะก็ยังใหญ่แล้วหกตัวคือเก่า สมบูรณ์ทุกตัวตัวนั้นก็ได้อืมอ่ะอ่ะหัวปลาค่ะได้ได้หัวปลาได้ข้าวหน่อยหนึ่งเฮ็ดปลาส้มให้ลูกค้าก็มีหัว เหลือหัวก็เลยเอามาเทอ่ะมันร้อนบ่ลูกอื้ออื้อร้อนบ่อุ๊ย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 อะอุ๊ยเบิ่งนะโอ๊ยพี่น้องเบิ่งมันตารู้โตนแท้อือๆๆอะอุ๊ยอุ๊ยอะอะเหลืออีกเยอะลูกเหลืออีกเยอะอะทางนี้ทางนี้ต้องแปะเดี๋ยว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 ก่อนลูกเดี๋ยวก่อนอันนี้เขาเขาเก่าเขาใหม่บูดแล้ววะนี่อืออืมอ่ะอ่ะลูกอ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะอ่ะตรงนี้เอออ่ะอุ้ยโอ้ยพี่น้องแต่ละตัวเนี่ยค่ะมาอ๋ออือหือกินซ่าๆลูกกินซ่าๆหือหวงอีกหวงอีกอืมอืมวายติดคอบ่เออเขากินน้ำใส่วะบ่ได้เอาน้ำมาให้บ่ลงไปกินอยู่หน้าบ่อืมโอ้งำงำงำ <laughs> อันนี้ต้องต้องแอบมาเลยค่ะพี่น้องพาหมาเจ้าของหมาเจ้าของก็สามตัวแล้วเนาะอุ้ยหมาเจ้าของก็สามตัวเอามานำบ่ได้ค่ะถ้าเอามาก็คือญาติน้องกินเลยอืมอืมอืมโอ้โหเห็บหมัดแม่โอ้ยพี่น้องเบิ่งป๊าดสงสารอยู่ค่ะแต่ก็เอาไปเลี้ยงบ่ได้นี่เอาไปเลี้ยงบ่ได้เด้อเพราะว่าอยู่เรือนก็สามตัวแล้วค่ะเบิ่งพี่น้องโอ้ยเป็นตาลึโตนเถอะลูกแต่ละตัวนี่สีขาวมันจะแนมเห็นชัดเนาะค่ะเห็บหมัดโอ้ยโอ้โหโอ้โห งำงำอ่ะกินเยอะๆลูกโอ้ย อืม อืม อย่า <laughs>
เจ้าฝูง
ฮะ
เจ้าฝูงธรรมดา
จ้าฝูงแม่นเบิ่งว่ามันอ้วนกว่าหมู่นี่ เอ้ย เย่ เพิ่นหวงกินเพิ่นอ้วนกว่าหมู่เลย ตัวนี้ค่ะตัวแดงๆนิดนึงนี่ ด่างๆค่ะ เพิ่นโอ้ย <laughs> กินเยอะๆเลยลูก อืม
มันตีบ้านเลย
มันขามมั่ง อืม โอ้ยสงสาร สงสารนี่แหละ อืม เสียงอีหยังทางนั้น อ๋อ เสียงนกตกใจ เฮ้ เบิ่งเบิ่งล่ะเพิ่นหายเพิ่นหาย
ปูอย่างแรง
เออเบิ่งท้องเพิ่น เนี่ยอะอะตัวนั้นน่ะตรงดำด่างๆดำๆอ่ะเห็นบ่ มันบ่ได้กินให้เขา มาทางนี้ลูกมาทางนี้โอ้ยมามาอืมๆเนี่ย อืม อืม
กูซื้อบ่ได้ละ
อืม เอ
เรียกมัน
เออ
ก็เคยถูกตัวนี้
บ่แน่ใจ อืม โอ้กินเบิดเลยนะกินก็เบิดแล้วค่ะ มื้ออื่นสิได้หยังน้อมาให้กิน โอ้ห้อยเขาหลายอยู่แสดงว่าเออ เขาก็มีคนมาทิ้งขยะแล้วก็เห็นแล้วก็สงสารแล้วก็เอามาให้เรื่อยแหละค่ะ โอ้อะตัวนี้นอนกินเลย <laughs> กินเต็มที่ไปเลยลูกอืม
ให้จนกว่ามันสินั่นได้อยู่ละ
อืม
บ่ได้กิน
ก็ยังดีเลยที่ยังมีกิน
เขาเออเขาจะมาให้
เออ ตอนนี้ก็จะหลายมื้อแล้วนั่นจนว่าข้าวมันเหลืองข้าวมันบูด อืม เห็นแล้วก็สงสารค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่เลี้ยงหมารักหมาเนาะ มันก็สลดใจอะ แต่ก็บ่สามารถเอาไปอยู่นำได้ เอาไปเลี้ยงนำได้เนาะ เพราะว่า ของเราก็มีอยู่แล้ว โอ้โฮ เมื่อกี้เบิ่ง เบิ่งแต่ตัวนั้นเนาะค่ะ เห็บหมัด นี่มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ สีขาวคือกัน เห็นชัดเลย โอ๊ย กินจนนอนแล้วก็ยังหวง โอ้โฮ เบิ่งท้อง ท้องจะแตกแล้วเนี่ย เอ้ย ท้องจะแตกแล้วเนี่ย เอ้ย พี่น้องเบิ่งเห็บหมัด เห็บหมัด โอ๊ย แต่ละตัวนี่ ตัวนี้คือกันตัวดำ อืม ลืมเอาน้ำมาค่ะ แต่ก็เนี่ยป่าลักษณะป่าที่เขาอยู่ก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ก็บ่แน่ใจว่าอีกตัวหนึ่งที่หายไปอะ มีคนเอาไปเลี้ยงหรือว่าพวกงูพวกหยังเอาไปกินหรือเปล่า บ่รู้คือกัน นี่ค่ะ น้ำก็คงจะ คงจะมากินน้ำอยู่ฝั่งเนี่ยค่ะ เห็นแล้วก็หดหู่ใจ แต่คงบ่ตายหรอกค่ะ ถ้า ถ้าน้องตายก็คือสิมีกลิ่น คือสิเหม็นแล้วแหละ อันนี้บ่ บ่ได้กลิ่น หรือว่ากลิ่นบ่ทันออกก็บ่รู้เด้อค่ะ อืม ก็ย่างสำรวจก็บ่มีค่ะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วก็ต้องไปเฮ็ดภารกิจของเราอยู่บ้านต่อ อ่า พบพ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ